นทองจ้ะ
เป็นแฟนน้องแล้วห้ามทิ้งนะคะ
ได้สิจ้าพี่จะรักน้องจนทำให้คุณโลกทุกหนาเลย
เฮ้ยสามเดือนต่อมา
สามเดือนต่อสามเดือนผ่านไปนางวันทองและขุนแผนได้ตกลงแต่งงานกัน แต่ผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ทางราชการได้ส่งจดหมายให้ขุนแผนไปประเทศเฮติ
น้องพี่จะไปทำผิดแล้ว
ที่ไหนคะ
ที่เมืองเฮติ
คุณสาวอย่าไปเลย
แต่พี่ต้องไป
แล้วพี่จะไปยังไงคะ
พี่จะขึ้นเครื่องไป เครื่องบินยนต์
ไปไหนขอบคุณค่ะ ไปอยาก
น่าจิ้มลิ้มเหลือเกิน ยิ่งมองดูแล้วเพลินเสียเสีย มีแฟนแล้วหรือยังเท่ายัง วันนี้พี่โส น้องวันทองนะ วันนี้พี่มีอะไรจะบอก
ไม่อยากรู้
พี่จะบอกว่า ไอ้ขุนแผนมันได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว
ไม่จริงฉันต้องเป็นบ้าเหรอเนี่ย
น้องเป็นพี่ทั้งคนแม้พี่จะพูดไม่เก่งแต่ก็รักสุดใจ ถ้าน้องอยากได้ยังไงพี่จะหามาให้น้อง ถึงพี่จะบ้าแต่ก็บ้ารักน้องคนเดียวนะ ถึงพี่ไม่ใช่คนจริงจังแต่พี่จริงใจ
ก็อยากจะ โปรโมชั่นต้องไปหาคนอื่น
ถึงพี่จะไม่หลอกคนอื่นแต่ก็ไม่มีคนอื่นเป็นคนหลอก
คนเจ้าชู้มันเยียดบ้าบาดเสด็จเกียดเกียด
เสน่ห์นะไม่ใช่เสน่ห์แล้วจะรังเกียจแต่ทำไม ได้สิแม้โลกจะพังสภาจะยุบแต่ความรักของฉันที่คุณก็ไม่ยุบกับสภา
ไม่อยากเลือกคนที่หน้าตาแต่อยากเลือกคนที่จะชราไปด้วยกันตกลงค่ะ
สี่ทับสามนะคะต่อไปจะเป็นการแสดงของ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญแนะนำตัวนะคะแล้วก็แสดงความสามารถพิเศษได้เลยค่ะ